สวัสดีจ้าเหล่าเกมเมอร์ที่น่ารักทุกคนมาพบกันอีกแล้วในช่อง GameMonday นะคะ เว็บที่รวมข่าวสารบทความและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเกมมาฝากชาวเกมเมอร์กันแบบจุใจนั่นเองค่ะ ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ การเล่นเกมคนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ได้อีก feel หนึ่งอะเนาะแต่พอเล่นเกมนานๆมันก็เหงาใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเราต้องไปหาเกมที่มาเล่นกับเพื่อนคลายเหงาเพิ่มความสนุกในอีก feeling หนึ่งกันบ้างนะคะและในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเกม Multiplayer เล่นกับเพื่อนต้องลองเล่นในปี สองพันยี่สิบสอง มาฝากให้เพื่อนๆไปเลือกมาเล่นกันนะคะ เกมที่หนึ่งเนี่ยเป็นเกมในแพลตฟอร์ม Nintendo Switch นะคะนั่นก็คือเกม Splatoon ทรี เกมภาคต่อของ Splatoon สุดยอดเกมแนวแข่งขันแบ่งทีมสุดโด่งดังนะคะ Shooting พ่นสี รับบทเป็นปลาหมึกนะคะ ยิงปืนพ่นสีในโหมดต่างๆ เช่น ชิงพื้นที่และโหมดหลักของเกมภาคนี้นะคะ ที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยออกจากมหานครปลาหมึกอินโกโพลิสนะคะ เข้าสู่ดินแดนทะเลทรายที่เรียกว่า Space Land อันร้อนแรง ในภาคนี้เนี่ยยังมีอาวุธใหม่การควบคุมที่คล่องตัวมากขึ้นนะคะ พร้อมกับ gameplay แนว Turf War นะคะ ฉีดสีใส่กันเพื่อชิงพื้นที่สุดคลาสสิกนะ มีโหมด Co-op พี วี พี นะคะ เล่นกับเพื่อนๆก็สนุกร่วมมือกันซัดฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ตัวเกมนี้นะคะมีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo Switch ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนั่นเอง รอติดตามกันได้นะ เกมที่สองนะคะที่กำลังมาแรงในตอนนี้นั่นก็คือเกม Lost Ark นั่นเอง เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ Action อาร์ พี จี นะคะ สไตล์คล้าย Diablo ที่สร้างสถิติผู้เล่นพร้อมกันบน Steam มากถึง หนึ่งจุดสามสองห้า ล้านคนนะคะ หลังจากเปิดให้บริการในรูปแบบ เอ็น เอ อี ยู นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขามีความฮอตฮิตมาตั้งแต่เปิดให้บริการในเกาหลีแล้วเนาะ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะมากนะคะ อาชีพที่หลากหลาย มี quest เนื้อเรื่อง quest ย่อยระบบ life skill ขุดแร่เก็บหญ้าตกปลาล่าสัตว์ ระบบ life skill ขุดแร่เก็บหญ้าตกปลาล่าสัตว์หาสมบัติและตัดไม้ มีระบบบ้านพักนะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน พี วี พี ที่ต้องเล่นร่วมมือกับเพื่อนเพื่อลงดันนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องลง raid ยากมากนะคะ ถ้าเป็นโซโล่เนี่ย ด้วยความที่ตัวบอสเขามี tactical ที่ต้องอาศัยความร่วมมือกันของสมาชิกในปาร์ตี้นั่นเอง และนี่แหละคือความสนุกของเกม Lost Ark นะคะ นั่นก็คือช่วยกันตบบอสนั่นเอง เพื่อนๆที่สนใจอยากลองเล่นเนี่ยก็ลองไปหาวิธีไปลองเล่นกันได้นะ เกมที่สามนะคะ เมื่อพูดถึงเกมแนว Multiplayer เล่นกับเพื่อนเนี่ย ก็ต้องพูดถึงเกม Tom Clancy Rainbow Six Extraction นั่นเอง เกม เอฟ พี เอส ภาคแยกของ Tom Clancy Rainbow Six Siege นะคะ ที่ต้องพาเหล่าโอเปอเรเตอร์ที่รู้จักกันจากภาคต้นฉบับเนี่ย ออกปฏิบัติการกอบกู้โลกจากเหล่าเอเลี่ยน หรือที่เรียกกันในเกมว่าอาเคียนนั่นเอง ที่เข้ามารุกรานโลกนะคะ เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนในสไตล์ พี วี อี มีแผนที่ทั้งหมดนะคะ สี่ ด่านใหญ่ แล้วก็มีด่านใหม่ๆที่จะมีความยากมากขึ้นเรื่อยๆตามมาเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนอกจากนั้นนะคะ ตัวเกมจะมาพร้อมกับโหมด Rank พี วี อี ที่เรียกว่า Maelstrom Protocol ที่ผู้เล่นเนี่ยต้องทำภารกิจมากถึง เก้า พื้นที่เพื่อปลดล็อกอุปกรณ์พิเศษที่ไม่มีในโหมดปกติอีกด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้นะคะ ก็ไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ซึ่งซึ่งเกมนี้นะคะก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะ เกมที่สี่นะคะ ที่เอาไว้ใช้เล่นกับเพื่อนๆต้องมีนั่นก็คือเกม The King of Fighters สิบห้า นั่นเอง เกมต่อสู้ที่เคยฮอตฮิตในการเล่นกับเพื่อนมาหลายยุคหลายสมัย ซึ่งเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ สิบห้า ของซีรีส์นี้เข้าไปแล้วนะคะ ภาคนี้นะคะจะมีการจัดทีมแบบ สาม วี เอส สาม นะคะ พร้อมระบบใหม่ๆ ทั้งท่าใหม่การประสานคอมโบที่ต่อเนื่องนะคะ มีตัวละครเริ่มต้นให้เลือกเล่นถึง สามสิบเก้า นักสู้จากทั้งเกมภาคใหม่และภาคเก่าให้เลือกเล่นกัน ทั้งใน ยี่สิบ ปีในเกมภาคหลักด้วยนะคะ รองรับการเล่นพร้อมกันสูงสุดถึง แปด คนนะคะ มีโหมด Draft วี เอส Mode นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกตัวละครนักสู้เพื่อดึงตัวไปจัดทีมก่อนคนอื่นนั่นเอง โหมดไต่แรงหรือจะชวนเพื่อนมาฝึกซ้อมแบบ online training ก็ได้ ที่สำคัญเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะคะ วางขายบน Steam ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ไปหาซื้อมาลองเล่นกันได้ค่ะ เอาล่ะ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะคะ ที่มาแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะคะสำหรับตอนนี้นะ กับเกม Elden Ring นั่นเอง เกมแนว Action Fantasy อาร์ พี จี นะคะ สไตล์ Souls-like ที่หลายคนเนี่ยว้าว แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันพอสมควรนะคะ เนื่องจากตัวเกมเนี่ยเขามีเนื้อเรื่องเข้มข้น แล้วก็คลาสอาชีพให้เลือกเล่นกว่า สิบ คลาสนะคะ แต่ละคลาสก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกันออกไป มีระบบเท่าสงคราม ซึ่งเป็นของแปลกใหม่มากๆ บอสที่ยากชวนท้าทายจนหัวร้อนนะคะมีโหมด co-op ที่สามารถ craft item มา summon เพื่อนช่วยตบบอสได้ง่ายกว่าเกมอื่นๆในซีรีส์เดียวกันนะคะ ซึ่งแม้จะไม่ใช่เกมแนว multiplayer จ๋าๆนะคะ แต่อย่างน้อยก็ไม่เหงาเนอะแถมตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยให้ชาวเกมเมอร์ได้อินกันแบบจัดเต็มอีกด้วยนะคะ และตอนนี้ก็เปิดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการบน Steam นะ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ และนี่ก็เป็นเพียงเกม multiplayer บางส่วนที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้ไม่เหงาที่เราหยิบมาฝากเพื่อนๆกันนะคะยังไงก็เลือกเล่นกันได้เลย หรืออยากอ่านข่าวเกมเรื่องราวเกี่ยวกับเกมก็ไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Website GameMonday กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ หรืออยากให้เราทำหัวข้อไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะ บ๊ายบาย